วันนี้ ว่าจะไปตัดต้นไม้ที่นายกบแต่ก็ไม่ได้ตัดกลายเป็น ถอน ถอนต้นไผ่เนี่ย ตัดไผ่ ตัดต้นไผ่ถอนต้นไผ่แล้วก็ปลูกนายกบเพิ่ม ตรงริมคลอง แล้วที่ปลูกไว้ขึ้นมาแค่ ไอ้ไอ้ไอ้ไผ่แบบเนี้ยขึ้นแค่สองกออ้อยกอเดียว ก็เลยปลูกเพิ่มแล้วก็ไผ่อีกแบบหนึ่ง ที่มันขึ้นตรง ตรงที่น้ำล้นของเราอะข้างสระ มันขึ้นมาสามต้นวันนี้เพิ่งเห็นที่ไปปลูกไว้ ปลูกไว้ตั้งไม่รู้กี่ ปีที่แล้วหรือปีก่อนนู้นก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ วันนี้กลายเป็นไม่ได้ตัดต้นไม้แต่เอาไม้พวกนี้มาแทนที่ตัดไว้ ตอนหว่านข้าว